รู้สึกว่าแบบชอบมากๆครับ สนุกครับ ทำให้หนูไม่ง่วงนอนค่ะ
ช่วยน้องๆและผมได้ออกกำลังกายครับ
สนามเด็กเล่นใหม่หนูชอบมากเลยค่ะเนี่ย
ในโรงเรียนที่อำเภอคำตะกล้า จังหวัดสกลนคร เด็กๆต่างร่าเริงกับสนามเด็กเล่นแห่งใหม่ ไม่ต่างอะไรไปจากเด็กๆในโรงเรียนอีก สี่สิบ แห่ง ใน สิบสอง จังหวัด ที่สนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาติ และพื้นที่เล่น สาม วัย ได้ถูกสร้างขึ้น พร้อมกับสร้างความสุขและสนุกสนานให้แก่เด็กๆ
สะพานเชือกครับสะพานเชือก
การห้อยโหนหรือว่าการเดินหรือว่าการทรงตัวพวกนี้จะช่วยเรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการที่สำคัญส่งผลให้เขาเนี่ยได้ออกพลังได้ออกแรงได้เล่นมันก็จะมีความพร้อมในการเรียนรู้แล้วก็การเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเขาด้วย
ด้วยความร่วมมือกันระหว่างมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยและบริษัท Boeing จำกัดมหาชน การก่อสร้างสนามเด็กเล่นได้เริ่มขึ้นพร้อมกับความร่วมมือจากโรงเรียน หน่วยงานในท้องถิ่น และชาวบ้าน ได้จับมือกันก่อร่างสร้างสนามเด็กเล่นที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและความใส่ใจ เสริมสร้างให้แก่เด็กๆได้เติบโตสมวัย
เรื่องของความร่วมมือมีครูมีนักเรียนแล้วก็ชุมชนคือ ผู้ปกครองนักเรียนนะครับได้มาช่วยกัน
ตอนที่สร้างสนามเด็กเล่นนี้ผมได้ช่วยครูเจ้าของแบกปูนครับ
ตัวแทนของหมู่บ้าน ผลัดเปลี่ยนกันมาช่วยงานแบ่งหน้าที่กันใครถนัดอะไรก็ช่วยกันใครไม่เป็นก็สอนกันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำ
มีกับข้าวก็ชาวบ้านก็หามาร่วมกัน
พวกเราเป็นจิตอาสาค่ะทำด้วยใจ
มาด้วยใจเลยครับทำแล้วมีความสุขตั้งแต่สร้างยังไม่เสร็จเด็กจ้องที่จะมาเล่นอยากเล่นคุณตาหนูอยากเล่นหนูชอบ
เป็นจังไดมันก็เห็นจังเปลี่ยน
สนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาติเป็นการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่นกับนวัตกรรมทางการศึกษาโดยใช้วัสดุธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นเป็นวัสดุหลัก เครื่องเล่นถูกออกแบบให้ส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของชุมชนในการช่วยกันก่อสร้างและดูแลรักษาเพื่อให้เกิดความยั่งยืน
มีงานเหล็กแล้วก็งานไม้ไม้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นไม้ออกมาจากนาก็จะเป็นพวกเสาไม้แดงก็จะมีไม้เนื้อแข็งซึ่งเป็นของโรงเรียนมันยืนต้นตายมาแปรรูปแล้วก็มาทำเป็นไม้ดู่
ทางวัดก็บริจาคไม้ในการก่อสร้างครับเพราะว่าวัสดุสำคัญคือไม้ครับส่วนมากจะเป็นไม้แดงซึ่งเป็นไม้ที่ทนปลวกไม่กินครับภารโรงก็ดูแลดีครับตรงไหนที่มันหลุดอะไรท่านก็ซ่อมท่านดูแลดีมาก
หนูชอบเล่นบ้านหลังเล็กบ้านหลังเล็กมันมีความสนุกตื่นเต้นแล้วมันก็แปลกดีค่ะ
นอกจากนี้ยังได้มีการผลิตคู่มือการจัดกิจกรรมสนามเด็กเล่นเสริมสร้างทักษะสมองให้แก่โรงเรียนต่างๆเพื่อเสริมภูมิความรู้ให้แก่คุณครูในการดูแลและจัดกิจกรรมในสนามเด็กเล่นที่สามารถฝึกทักษะสมองพัฒนาสมาธิให้เกิดประโยชน์แก่เด็กได้มากยิ่งขึ้นรวมถึงสนับสนุนสื่อการเรียนรู้และชุดของเล่นเสริมสร้างพัฒนาตามช่วงวัยให้แก่ครอบครัวเด็กเพื่อให้ครอบครัวเข้าถึงสื่อที่เพิ่มความรู้ในการดูแลเด็กและมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กอีกทางหนึ่งด้วย
อ่างงฮอนะฮูกตาโต
ไม่เพียงแค่เด็กในโรงเรียนได้สนุกสนานเพลิดเพลินเท่านั้นสนามเด็กเล่นยังเอื้อประโยชน์สร้างความสุขและสุขภาวะที่ดีให้แก่คนในชุมชนอีกด้วย
ผู้ปกครองนะคะที่เป็นเด็กในชุมชนนี้เขาก็จะพาเด็กมาเล่นในช่วงเช้าช่วงเย็นหรือช่วงปิดเทอมเนี่ยช่วงที่มีกิจกรรมที่วัดเด็กๆในชุมชนเขาก็จะมาเล่น
ผมชอบเล่นอันนี้ครับ มันเรียกว่าชิงช้าล้อครับ
เด็กอนุบาลเราจะแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่าเขาได้ปีนป่ายได้วิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นเขารู้จักความอดทนรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ส่งเสริมในเรื่องของพัฒนาการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญา
พร้อมค่ะ
ในวันนี้เด็กๆต่างมีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินกับสนามเด็กเล่นวิถีธรรมชาติแห่งใหม่ เป็นสนามเด็กเล่นที่มีชีวิตเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และพื้นที่แห่งความร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันยังผลให้เด็กๆเติบโตสมวัยท่ามกลางสังคมที่น่าอยู่เต็มไปด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ขอขอบคุณมากๆที่ท่านได้ดูแลพวกเราแล้วก็ ซาบซึ้งใน ในคุณงามความดีที่ท่านได้ดูแลช่วยเหลือพวกเราและโรงเรียนแล้วก็ขอขอบคุณศุภนิมิตและก็บริษัท Boeing เป็นอย่างมากครับผมจากใจ
ชอบเล่นชิงช้าครับเพราะว่าเย็นครับเย็นจริงๆครับ